สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูช่างวิเชียรเจาะรูครับ เขาเรียกเจาะรูเสาครับ เป็นเสาโต๊ะเครื่องแป้งครับเพื่อนๆ ด้วยดอกขนาด แปด มิลครับ ความลึกอยู่ที่ สาม เซนครับ แต่รูใหญ่มากครับเพื่อนๆ ถึง สิบเก้า เซนครับ ความใหญ่ของรูนะครับ เนี่ยครับ เป็นเสาสี่เหลี่ยมครับ อ่า เสานี่ก็ขนาดเหลี่ยม สาม นิ้วคูณสาม นิ้วครับ หรือประมาณ เจ็ด เซนครึ่งคูณเจ็ด เซนครึ่งครับเพื่อนๆ นะครับ เป็นโต๊ะเครื่องแป้งครับ ก็เจาะรูค่อนข้างจะใหญ่ครับ นะครับ ต้องยกขึ้นยกลงเร็วๆแบบนี้ครับ ยกช้าแล้วมันจะหนักมากครับเพื่อนๆ นะครับ พอเจาะเสร็จก็ถอยหน้าถอยหลังเพื่อให้ รูที่เจาะนั้นเกลี้ยงครับ ข้างๆครับจะได้เกลี้ยงครับ โต๊ะเครื่องแป้งด้วยกันสามหลังครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดสิบสองเสาครับ สิบสองเสา หนึ่งตัวก็จะมีสี่เสาครับ เจาะด้านหลังด้านข้างจะเหมือนกันครับ แต่ด้านหน้าจะเจาะคนละอย่างครับเพื่อนๆ ด้านข้าง เจาะรูยาวครับ ด้านหลังเจาะรูยาวครับ เพราะว่าผนังข้างนี้ประมาณยี่สิบเซนครับ นี่ครับ วิธีการเจาะรูครับเพื่อนๆ เชื่อว่าหลายคนก็คงเห็นบ้างครับ แต่บางคนก็ยังไม่เคยเห็นเนาะ วันนี้ได้มีโอกาสถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมครับ วิธีการเจาะเสาโต๊ะเครื่องแป้งครับเพื่อนๆ ช่างไม้ส่วนใหญ่ก็จะเจาะแบบนี้ครับ บางคนก็ใช้สิ่วมือนะครับ บางคนก็ใช้สว่านแท่นครับเจาะครับ แต่คราวนี้ช่างวิเชียรเขาใช้เครื่องเราเตอร์เจาะครับ เจาะได้เหมือนกันครับเพื่อนๆ แต่รูออกมาก็หัวท้ายก็จะกลมเป็นรูป เป็นรูปดอกเราเตอร์ครับ นี่ครับ เดินถอยหน้าถอยหลังให้รูเกลี้ยงครับ นี่ครับ เสร็จหมดแล้วครับ สิบสองเสา นี่ครับ รูด้านหน้าก็จะรูเล็กครับ เป็นลักษณะด้านหน้าจะเป็นลิ้นชักครับ นี่ครับ ทั้งหมดสิบสองเสาครับ ก็ เก่งจนปวดหน้าท้องเหมือนกันนะครับ กว่าจะเจาะได้ครับ เมื่อกี้ก็เป็นรูรูเล็กครับสำหรับลิ้นชักครับนี่ครับ ด้านหน้าจะเป็นลิ้นชักครับ เวลาเราเจาะครับเราต้องใช้ เก่งหน้าท้องครับ เพราะว่าต้อง เจาะขึ้นยกขึ้นยกลงเนี่ยครับยกขึ้นยกลงครับเนี่ยครับ นี่ก็ใส่เสร็จแล้วครับ อ่าใส่ซอมนะครับ พอเราเจาะเสร็จเราก็ใส่เสาซอมลงไปครับ ให้ จากเจ็ดเซนครึ่งครับ ปลายนั้นก็เหลือประมาณหกเซนครับ ให้ซอมเซนครึ่งครับ จะได้ดูไม่แข็งเกินเกินไปครับ ขอบคุณที่ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณนะครับ